ไปเป็นจันเป็นจันเป็นจัน เสร็จแล้ว เอาเหนียวใส่โบเขา แล้วติดเครื่องโบให้กล้อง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 ใส่น้ำเทเข้าไปเทเหนียวลงในกระบาลแล้วจัก เทใส่กระบาลแล้วตักใส่ตั้งแล้วจักรอกไปเทแค่ปากบอก จับกังกังบนยี่สิบกันหลังยี่สิบ มึงทำไรกุ้มแปลนนะโอ้ กูแม่นแนวละมันนี่กันเลยเออ แต่ทำเพื่อทีนี้ได้อุดพอได้อุดได้เรียบร้อย มายางมาต้มข้างพอต้มข้างเรียบร้อยเสร็จ ทำเพื่ออ๋อ จุดไฟแหละ พอจุดไฟพอบอกดำแสดงว่าเหนียวชุกแล้ว ไอ้เวลาทอดอุดกินเพื่อเฮลิคอปเตอร์ไว้ใส่อะ มัดกับอุดแหลมบินขึ้นวันนะ ปับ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 หลุด เหลือแต่เหนียวอ๋อทีนี้ รถแมคโครมาถึงยก ปุงกี้กันแล้วควนลงควนลงควนลงเหลือแต่เหนียวรอแววอยู่ แล้วกันตั้งอยู่มันเช่าตรงวัดรางแล้วกินเปลือ รถแทรกเตอร์ไว้ทำไรอ่ะ ดันในรถลงแหละ ทีนี้เอารถหลักชันรถใต้หน้าใต้เป็นกำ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 แล้วรถดับเพลิงใส่นมไก่เต็มแล้วชี้ได้ปียะ แล้วกินเปลือแกเปลือยลงไปกินนุก เห็นพ่อ
มึงเป็นใครที่มาจีบแม่กูกูจำแน่ กูจำว่ามึงเชื่อได้ที่หลวงกูว่าหมายเชื่อได้ ว่า เออ บายครับอ่าแต่ใต้ห้องกับบายครับมัน เก่งก็แน่กูแล มึงรู้แล้วกันว่าคนมันกูในธุระนี้ใครไม่รู้จัก ฮะ มึงชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อเตงครับเอ๊ะเตงกันกูนั่นกู ให้กูยืมก่อนเลยเด้ กูก็ให้รับต่อเลยนี่นะ เดี๋ยวว่า ยืมชื่อ
ยืมชื่อ
ยืมตังค์เฉยๆก็ไม่ได้ ชื่อเตงครับอุบาทเหยียดแม่เตงเปรต ไอ้ตายโห้งเตงไอ้รี่แม่เตงอุบาทอ่าช่วย ไอ้นุ่นเลยยืมรถกูไปทุกอย่างมาแล้ว คนเราทำไรตรงเลยกันนะเตงนะเหยียดแม่ อุบาท มึงได้ตายโห้งแม่ วันนี้ไอ้เตงนี่ต้องเป็นรถ อ๋อ เนี่ยได้ตายโห้งวันนี้กูยิ่งไอ้คนเจอเตงไอ้เหยียดแม่ ไม่จะตกใจตายเลยกูได้ยืนเฉยนะ แต่ตานเลยแม่มันก็ไม่ใช่แค่บอกเรา ผมปิดไปแล้วนะครับโอ้ม ล้างมั่งในรถแค่แล้ว มึง โลกันนะกูไม่อยากกูจอบนะทำประเด็นนะเมียกูนะ เชื่อจริงเลยครับ ไอ้ตัวลังมึงเจอได้อะฮะ ไอ้เด็กโอ้ย ไอ้ตึงมึงเจออะไรอีกอ๋อ แล้วก็กูเจอเตงนั่น เรียกว่ากูเตงเลยแล้ว ดีนะมึงเจอกูแย่แววนะ ใช่เราก็ยืมกันนี่ นั่นก็ให้ครับ ไอ้ตัวลังมึงตัวยนมึงเจอได้อะ ผมผู้ใหญ่แววครับอ๋อ วันนี้ผู้ใหญ่แววกับไม่รู้จักดี โยมูไหนกับฉันผู้ใหญ่แววโยโยมูนั่นนะโยมูนั่น คือรู้ว่าฮอกไปนะ ว่าฮอกไปนะ โย